สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
Happy New Year
สุขสมนิยมยิน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 นี้ คุณครูขอให้เด็ก
มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ๆ แล้วเจอกันปี 2565 ค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยผู้ปกครองจงสุขี ทรัพย์เพิ่มพูนคูณทวี ขอชีวีมีสุขทุกวันคืน แล้วพบกันปีใหม่หน้านะคะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ในวาระดิถีส่งปีเก่า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้พรทุกทุกท่าน หมดความทุกข์มีความสุขทุกคืนวัน สุขเกษมสำราญ วันปีใหม่เอ่ย
See you next year.
ใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ